แบบนี้เลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำแกงมัสมั่นไก่ค่ะ แกงมัสมั่นไก่สูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา นี่วันนี้เจ๊วุ้นก็จะพาเพื่อนๆมาทำนี่นะคะ มัสมั่นไก่ค่ะ มัสมั่นไก่เนาะก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีไก่แบบนี้ค่ะเจ๊วุ้นเลือกแบบนี้มานะที่เป็น เอ่อเขาเรียกส่วนสะโพกที่มันติดเอ่อน่องอะค่ะ เนี่ย มาแบบนี้ค่ะ อันนี้เจ๊วุ้นจะใส่สามสิบบาทก็ชิ้นหนึ่งต่อหนึ่งถุงเนาะอันนี้ซื้อมาสิบห้าชิ้นค่ะเจ๊วุ้นซื้อมาเนาะอันนี้หัวกะทิค่ะ อันนี้หางกะทิเนาะเครื่องแกงค่ะ ไปบอกเขาค่ะว่าเราจะแกงมัสมั่นเนาะเขาก็จะจัดมาให้เราแบบนี้ค่ะ เป็นพริกแกงมัสมั่นนะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ค่ะ ก็จะมีถั่วลิสง ถั่วลิสงที่เขาคั่วแล้วนะคะเป็นแบบว่าผ่าซีกอย่างนี้เนาะเจ๊วุ้นซื้อมายี่สิบบาทค่ะแบบนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นมันฝรั่ง มันฝรั่งนี้เจ๊วุ้นซื้อมาสี่หัวค่ะ หั่นให้เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆอย่าหั่นเล็กมากนะคะ มันจะเปื่อยก่อนไก่เนาะ จะต้องให้มันชิ้นออกหนาๆแบบนี้หน่อยเนาะเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลปี๊บ และนี่ค่ะเอ่อ เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็อันนี้ชูรสค่ะ อันนี้เกลือ วัตถุดิบเราก็จะมีประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีทำกันเนาะ เราก็ตั้งกะละมังเลยนะเพื่อนๆกะละมังของเจ๊วุ้นมีเพื่อนๆถามว่าเบอร์อะไรคะสี่สิบห้านะคะ เบอร์สี่สิบห้า อันนี้เราก็ นำหัวกะทิมาใส่ไว้เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ไว้ในกะละมังเลยนะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ ประมาณไฟไฟกลางเนาะ อย่าเพิ่งแรงมากนะคะ เราเคี่ยวกะทิเนาะ มัสมั่นนี่เราก็จะใช้เครื่องแกงของมัสมั่นนะเพื่อนๆไปบอกไปบอกแม่ค้าเนาะบอกเราจะทำแกงมัสมั่นจัดให้หน่อย อันนี้เจ๊วุ้นซื้อซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ ใส่หมดเลย เอ่อร้านเครื่องแกงเนี่ย ถ้าเราทำเนี่ย เราก็ต้องเอ่อ ซื้อมาทดลองก่อนเนาะร้านนี้อร่อยดีถูกใจก็ใช้ร้านนั้นเลยเนาะอย่างเจ๊วุ้นใช้ร้านประจำเลยค่ะ เพื่อนๆเคี่ยวกะทิกับพริกแกงไปด้วยกันเลยเนาะ เคี่ยวไปอย่างนี้เลยนะคะเคี่ยวให้มันหอมโอ้ตอนนี้หอมมากเลยเพื่อนๆหอมเลยกะทิกับพริกแกงรวมกันแล้วเนาะ เคี่ยวไปอย่าให้เอ่อกะทิของเรามันติดก้นหม้อค่ะเดี๋ยวมันจะไหม้นะเพื่อนๆกับพริกแกงเนาะ เคี่ยวไปแล้วก็เติมกะทิด้วยค่ะ ค่อยๆเติมนะเพื่อนๆ เติมลงไป ให้หอมก่อนเลยค่ะ พอหอมแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไก่มาใส่เนาะ ไอรสชาติเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะปรุงเลยเนาะ อย่างลูกค้าคนเอ้ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบ ชูรสก็อย่าไปใส่นะคะเพื่อนๆ เจวุ้นบอกแล้วว่าของเจวุ้นทำขายแล้วก็ใช้ก็ใช้ของจำนวนเยอะเนาะก็ใส่ตามปริมาณนะคะ ถ้าคนไม่ทานอาจจะคิดว่าใส่เยอะเกินไปแต่ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆเพราะเราทำเยอะ ทำเยอะเราก็ต้องใส่ตามปริมาณค่ะ รสชาติของเครื่องแกงก็จะไปด้วยกันได้เนาะก็จะนัวไปด้วยกันค่ะถ้าใส่เยอะเกินไปก็ไม่อร่อยเนาะชูรสอันนี้เจ๊วุ้นทำมานี่ก็คือ เอ่อใช้ปริมาณนี้ตลอดเนาะเอ่อเราทำขายเนี่ย สูตรของเราก็จะตายตัวค่ะเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ได้ใส่มากเกินไปบางทีใส่น้อยบางทีใส่มากไม่ได้นะคะ ใส่เท่าๆกันค่ะทุกครั้งที่เป็นแกงเหมือนเดิม แกงอันเดิม <laughs> อันนี้เราจะเคี่ยวน้ำแกงกับนี่ใส่ลงไปอย่างนี้นะเพื่อนๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกะเอาหางกะทิมาใส่ หัวกะทิหางกะทิเนาะแล้วก็เครื่องแกงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่ของเราค่ะใส่ลงไป ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไก่ค่ะให้มัน นุ่มมีรสชาติที่อร่อยลงไปในนี้เลย ตุ๋นไก่กับเอ่อ มันฝรั่งเนี่ยให้มันนุ่มให้มันอร่อยไก่เนี่ยเจ๊วุ้นจะแนะนำให้นะคะเพื่อนๆไก่ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะ นำไปล้างให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วล้างพอล้างเอ่อเอาเกลือค่ะ ล้างน้ำหนึ่งก่อนเนาะแล้วก็เอาเกลือเทลงไปค่ะประมาณครึ่งห่อเนาะห่อใหญ่นะเสร็จแล้วเราก็เค้าค่ะ เพื่อจะไม่ให้หนังของเขาเนี่ยแตก เป็นวิธีของการที่ว่าเราจะนำไก่ไปใช้ที่ว่าเราจะเอาไปตุ๋นเนาะเพื่อนๆหนังของเขาจะได้ไม่แตกเนาะ เอาเกลือเขาก่อนนะคะเกลือล้างก่อนเนาะรอบนึง มันจะช่วยทำให้หนังสวยค่ะ จะใส่ไก่ลงไปเลยเนาะ ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆวางลงไปเลย ค่อยๆวางไปนะคะทีละชิ้นเนาะ วางไปแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ไปแบบนี้เลยนะคะ เราจะ เหมือนเรา แกงมัสมั่นเนาะก็เหมือนตุ๋นไก่ ให้มันแบบว่ามีรสชาติที่อร่อยเครื่องแกงเนี่ยเข้าไปข้างในค่ะเพื่อนๆความหอมเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นยุคสมัยใหม่เนาะ อะไรจะแกงอะไรเราก็ไปซื้อเครื่องแกงมาค่ะ ถ้าว่ามาทำเองไม่ไหวนะคะเพื่อนๆ <laughs> เจ๊วุ้นทำกับข้าวคนเดียวค่ะ มีคุณแม่มาช่วยเป็นบางอย่างเนาะ ก็ส่วนมากจะซื้อค่ะ ทุกอย่างซื้อเอา ใส่ลงไปเลย ใส่ไปแบบนี้แล้ว อย่าใช้ไฟไฟแรงมากนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้ค่อยๆค่อยๆ อย่าให้เขาแบบว่าไม่ให้เขาติดกระทะค่ะ ไม่ให้เขาติดใต้กระมังเพื่อนๆ กระเถิบกระเถิบเขาหน่อย อย่างนี้นะ ไว้อย่างนี้เลย แล้วเราก็หรี่ไฟค่อนข้างอย่าแรงมากนะคะ เพื่อนๆ ค่อยๆตุ๋นไปเนาะ รสชาติเครื่องแกงของเราจะได้อร่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่ลงไปค่ะ มันฝรั่งหย่อนลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะกดเขาลงไป ให้มันจมน้ำ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปกับเครื่องแกงเลยเนาะ แล้วก็กดมันฝรั่งให้ ลงไปจมในน้ำด้วยนะ จะได้เปื่อยไปด้วยกันค่ะ แกงพวกนี้ก็เหมือนต้มซุปค่ะเพื่อนๆ คล้ายๆกันเนาะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาแบบว่าเครื่องแกงเนี่ยเข้าไปในไก่ค่ะ ให้มีรสชาติอร่อยเนาะ ก็น้ำพอน้ำลดแล้วมันก็จะข้นๆ กดกดลงไปค่ะ แบบนี้ให้ พอใส่ไปแบบนี้แล้วเจ๊วุ้นจะปรุงนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ลงไป ออกหวานนำนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นแกงมัสมั่นเนาะ หวานนำนะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณที่สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปก่อน ใส่ไปแบบนี้เลยนะ ใส่ไปแบบนี้เลย ให้มันละลายไปกับน้ำแกงเราเลย เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะใส่เกลือค่ะ เกลือเราจะใส่อยู่ที่ช้อนครึ่งค่ะ ประมาณนี้นะ ผงนัวหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะค่ะ เจ๊วุ้นจะสูตรนี้จะใส่น้ำตาลทรายด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลทรายเนี่ยมันจะทำให้ รสชาติของ น้ำตาลเราอร่อยขึ้นค่ะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำมะขามลงไปนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเติมเนาะ น้ำมะขามก็ประมาณสามช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ไม่เอาเปรี้ยวมากนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้ก่อนเนาะสามช้อนโต๊ะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปแบบนี้ก่อน ใส่แล้วก็เคี่ยวเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะเติมน้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะพอเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่เกลือไปเยอะแล้ว เราจะเน้นเกลือเนาะ นี่ค่ะ น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไป อันนี้เราก็จะปล่อยให้เขาแบบนี้นะคะเพื่อนๆไปก่อนอย่าเพิ่งใส่ถั่วนะคะ เอ่อถั่วเนี่ยมันสุกมาอยู่แล้วเนาะเป็นถั่วคั่วผ่าซีก อันนี้เราก็จะตุ๋นไปแบบนี้ก่อนค่ะ เราก็ เคี่ยวเขาไว้อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็นำฝามาปิดไว้เนาะแง้มๆไว้เนาะไม่ปิดไว้ค่ะเพื่อนๆปิดไว้อย่างนี้เนาะ เจ๊วุ้นไม่มีฝาของเขาเนาะเพราะว่ามันเป็นกะละมังเจ๊วุ้นก็เอาฝาโอ่งมาปิดค่ะ อันนี้นะคะพอเนี่ยน้ำมันเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วเนาะ เจ๊วุ้นจะให้ดูเลย ไก่กับ กับอันนี้ของเราก็ เริ่มเปื่อยแล้วนะเพื่อนๆ นี่ ไก่เนี่ยเราถ้าเนี่ยเห็นไหมเจ๊วุ้นบอกเอาไป เนาะ น่ากินมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้เริ่มสุกแล้วนะแต่ว่าเราจะให้น้ำมันงวดลงไปอีกนิดนึงเราก็จะเติมถั่วแล้วเนาะ อันนี้ค่ะมันฝรั่งก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆแบบนี้เลยนะ อันนี้รสชาติโอเคแล้วเนาะเจ๊วุ้นชิมแล้ว มันเอ่อแกงมัสมั่นเนี่ยมันก็จะหอมเครื่องแกงค่ะ แล้วก็หวานนำเนาะแล้วก็จะมีเค็มแล้วก็เปรี้ยวไปปลายเลยค่ะไปปลายแล้วมีความเปรี้ยวนิดเดียวนะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะ ใส่แค่ที่เจ๊วุ้นใส่ก็พอเนาะนี่ค่ะเราก็ซื้อถั่วมาแบบนี้นะเพื่อนๆโรยลงไปเลย พอเราใส่ถั่วแล้วเนี่ยเราจะต้มต่ออีกประมาณสัก สิบห้านาที สิบห้านาทียี่สิบนาทีค่ะแล้วเราก็จะมา เสร็จแล้วเนาะแล้วก็จะเสร็จแล้วเจ๊วุ้นก็จะไปตักให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เราจะต้มให้ถั่วเนี่ยมันมีความข้น หรือ เจ๊วุ้นก็แกงมัสมั่นเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย ไก่ของเราเป็นแบบนี้เลยเนาะหอมตอนนี้ก็พอเราใส่ถั่วไปแล้วเนาะต้มไปประมาณอีกยี่สิบนาทีเนาะเมื่อกี้นี้ ก็หอมมากเลยค่ะหอมถั่วลงไปด้วยตอนนี้ หอมมีความหอมถั่วลงไป พอใส่ถั่วลงไปนี่หอมเป็นมัสมั่นของแท้ น่าอร่อยมากนี่ดูไก่แบบนี้เลยนะคะถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเนาะ เอ่อไก่ก็จะหน้าตาแบบว่าสวยงามเลยเพื่อนๆนี่ อันนี้ ให้เราต้มแบบว่าให้มันดูเปื่อยแบบนี้เนาะเนื้อมันจะทำให้ เอ่อมันฝรั่งเนี่ยมันไปน้ำน้ำเอ่อเหมือนเนื้อของเขาอะค่ะไปอยู่ในน้ำนี้ด้วยเนาะ ชิมแล้วมีความหอม มีความหวานมัน อร่อยมากค่ะเพื่อนๆลงตัวมากเลยเนาะสูตรนี้โอเคเลยนี่ มันของเราถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขานะคะหน้าตาจะสวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆไม่มีเละเลยเนาะต้มนานเท่าไหร่ก็ไม่เละเนาะถ้าถ้าเราไปคนเขาบ่อยๆหรือว่าไป ไปคนเขาแรงๆเนาะเขาก็จะแบบว่า ไม่สวยอันนี้เดี๋ยวเจ๊วุ้นเสร็จแล้วเนาะเจ๊วุ้นก็จะไปตักให้เพื่อนๆดูนะคะมัสมั่นไก่เนาะ เพื่อนๆไปทำทานได้นะ ทำทานก็ได้เนาะทำขายก็ดี อันนี้เจ๊วุ้นตักสามสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่ แบบนี้เลยเอ่อดู ดูวัตถุดิบของเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆทำขายเนาะถ้าเราอยู่ในย่านที่ขายราคาได้เพราะว่าวัตถุดิบเราแพงอะไรเงี้ยเราก็ขายสี่สิบบาทหรือว่าสี่สิบห้าอะไรนี้เนาะที่เจ๊วุ้นเห็นก็สี่สิบห้า ห้าสิบอะไรแบบเนี้ยได้ก็ขายได้ค่ะคือไม่จำเป็นต้องขายเท่าราคาเจ๊วุ้นก็ได้เนาะแต่ว่าเจ๊วุ้นได้มาในราคาที่ถูกต้นทุนไม่แพงมากค่ะต้นทุนไม่แพงมากเราก็ขายถูกได้เนาะเพราะเราต้องการแบบว่าให้ลูกค้าซื้อหลากหลายแล้วก็ซื้อเยอะๆเนาะซื้อหลายๆอย่างได้นี่ถ้าเราขายแพงมากก็มันก็จะขายยากค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเพื่อนๆเจ๊วุ้นก็ทำเสร็จแล้วเนาะจะมาตักให้เพื่อนๆดูนะคะ หนึ่งชิ้นเนาะต่อหนึ่งถุงนะเพื่อนๆเพราะว่าต้นทุนสูงเนาะเพราะว่าเราก็นับแล้วค่ะได้ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆสามสิบบาทเจ๊วุ้นไม่ได้ขายแพงเนาะ ขายแค่สามสิบบาท เราก็ตักเอ่อไก่หนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็มันฝรั่งหนึ่งชิ้นแล้วค่ะน้ำเนาะ ขายให้ เอฟ ซี ดูเนาะเผื่อใครสนใจนำไปทำทานหรือทำขายเนาะเราก็ไปคำนวณวัตถุดิบดูค่ะอันนี้ต้นทุนถือว่าถูกนะเพื่อนๆที่เจ๊วุ้นได้มาเนาะเจ๊วุ้นก็เลยตักสามสิบได้เนาะ แต่ถ้าเป็นแถวที่ว่าเป็นตลาดที่ว่าขายวัตถุดิบแพงกว่านี้ก็ต้องขายสี่สิบขึ้นนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ทันขายเลย <laughs> ลูกค้าก็ซื้อไปแล้วค่ะสามชุดเนาะเมื่อกี้นี้ก็เลย อันนี้เจ๊วุ้นก็มาตักให้เพื่อนๆดูค่ะ แล้วก็ เหมือนเดิมเนาะคำนวณต้นทุนดูค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เจ๊วุ้นก็มาตักให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะและเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะไปแล้ว แบบนี้เลย นี่ค่ะ